อีสานบอกเคยเหงาบ้านเมืองเฮามีแต่มวลอยู่ใส่เสและเฮฮามวนกันมาตั้งแต่ปางใดมวนกันมา
ฝากไว้หรอกขอยบ่รับฝากดอก เป็นถ่ายรูปเลยนะ
อีสาน
โอ้ อำเภอเกษตรวิสัยนะครับ ของพระอาจารย์ปู่
บ่ได้ยินเนาะ
ถวายความต้อนรับตามประเพณีฮีตคองเมืองบ้านนะครับ มีท่านผู้ใหญ่บ้านนะครับผู้ใหญ่บ้านจรินทร์สมเจริญผู้ใหญ่ นะครับก็ขณะนี้นะครับหลวงพ่อพระใบฎีกาแก้วนะครับ ซึ่ง เลขาของพระเดชพระคุณ ภาวนาวชิรปราการ นะครับที่ปรึกษา เจ้าคณะภาค 4นะครับ วัดผาซ่อนแก้วนะครับได้เมตตามาพร้อมพระคุณเจ้าหลายรูปองค์ที่เมตตามาประกอบพิธี เป็นการรักษารีตจารีตประเพณี เป็นการสืบสานเป็นการถ่ายทอดเป็นการเผยแพร่นะครับวัฒนธรรมไทยอีสานเรา นะครับในบุญมหาชาติชาดกหรือบุญผะเหวต ซึ่งวันนี้ก็จะมีการแสดงนะครับ บุคลาธิฐานแสดงผะเหวต นะครับโดยตัวละคร นะครับตัวละครจริงนะครับที่ได้
ปางใด มวนกันมาตั้งแต่ปางใด ฮีตของ
นะครับอันนี้เป็นเจ้าวาดวัดสิริ สุขารามนะครับ มาจากอยุธยาปีที่ผ่านมาท่านมาเนาะก็จำได้อยู่ครับขอบนมัสการขอบพระคุณนะครับที่เมตตา มาศึกษาประเพณีนะครับ เป็นการบำบัดร่างกายด้วยนะครับโรคภัยไข้เจ็บเบาหวานก็หายไปเป็นกุศโลบายที่ดีมากส่วนมากเป็นผู้สูงวัยคำว่าสูงวัยก็คืออายุ50 ปีประมาณนั้นนะครับ สวยงามนะครับทำโดยแม่ครูสุนงเวียงนนท์ ซึ่งเป็น ข้าราชการบำนาญแต่ยังสาวปิ้งอยู่เลยนะครับพร้อมทีมงานโอ้ยจะบัดมวล วันนี้มีการถ่ายทำบันทึกภาพเพื่อจะได้ลงประกอบที่หอศิลป์ กระทรวงวัฒนธรรมนะครับที่กรุงเทพด้วย โดยนักข่าวนะครับสวท จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ หลายสิ่งหลายอย่างนะครับ ก็พึ่งพาบารมี นะครับพี่น้องของเรา อันนี้เป็นส่วนหนึ่งนะครับส่วนหนึ่งก็ยังไม่รำนะครับ พระครูโพธิวิรคุณ เนื่องจากท่านเมื่อเช้าท่านก็มาฉันภัตตาหารเช้าเพื่อเป็นบุญกุศลณที่นี่ ก็มีท่านขอคารวะนะครับแม่บ้าน บ้านโคกทมดอนดูขอคารวะพระเดชพระคุณตลอดจนที่พี่น้องของเรา ที่มีอุปการะคุณในครั้งนี้นะครับขอบคุณมากนะครับ สายบุญนะครับของ แม่บุษบาทรงเจริญพ่อสาทรงเจริญนะครับ รอสักครู่หนึ่ง นะครับเลขาของพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระวนาพระเจริญประการ นะครับเจ้าคณะ ที่ปรึกษาเจ้าคณะ อันดับต่อไปก็เรียนขอกราบนิมนต์ เรียนเชิญท่านนายอำเภอปริวาสชัยเลิศ ขอเรียนเชิญท่านสาธารณสุขอำเภอปทุมรัฐได้เข้าถวายทาน ขอเรียนเชิญท่าน ขอเรียนเชิญท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลบัวแดงได้เข้าถวายเรียนเชิญท่านกำนันเกษมสุจริตกำนันตำบลบัวแดงได้เข้าถวายพานสักการะ ตัวแทน คุณหมอจากโรงพยาบาลปทุมรัฐเข้าถวาย พานสักการะเพื่อเป็นมงคล ขอให้ท่าน เรียนเชิญท่าน ประธานกำรบพันลากำลานะครับค่ำคืนที่ผ่านมาท่านก็มา ร่วมนะครับก็ต้องขอขอบคุณ ก่อนนะครับแต่ก่อนจะแปลว่าบ้านวัดโรงเรียนแต่ทีนี้บ้านวัดราชการมีรพ.สต.อบต.นะครับ ที่ได้กรุณามาร่วม ท่านผอ.วิทยานี่ก็การที่กรุณานะครับมา เป็นลูกเป็นหลานนะครับ แต่ก่อนเนี่ยผอ.วิทยาเดิม นะครับผู้นำหมู่บ้านก็ผม เตือนมา มันไม่ใช่ กลัวอะไรกลัวความสูง กับท่านนายอำเภอท่านนายกคนละโตคนละเสียงมาจากทั่วประเทศเลยครับท่านนายอำเภอบอกโอ้ย สุดยอดเลยครับปีกายปีที่ผ่านมานะครับ ท่านผู้ใหญ่จรินทร์สมเจริญครับ อาวาสวัดผาซ่อนแก้วนะครับที่เมตตามาพร้อมพระพุทธเจ้าทุกรูปนะครับตอนนี้เป็นพิธีเปิดนะครับพิธีเปิดกล่าวเปิด